สนับสนุนโดย
ครีมโทนาฟ มีตัวยาทอนาฟเทคใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อรา น้ำกัดเท้า ฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลากเกลื้อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโทนาฟ
จ่อย รวมมิตรหลังจากเป็นศิลปินอิสระก็ยังไม่มีซิงเกิลใหม่ออกมาให้แฟนๆได้ฟังสักทีค่ะ ว่าแล้วเราไปอัปเดตจากปากเจ้าตัวกันเลย
ช่วงนี้ก็พี่จ่อยก็ได้มีการร้องเพลงถวายเสียงแล้วกันเนาะให้กับทางวัด วัดกลางบางแก้ว ท้าวเวสสุวรรณวัดไร่ขิงแล้วก็หลวงพ่อรุ่งพาดวงก็คือวัดท่ากระบือจังหวัดสมุทรสาคร สามซิงเกิลก็เหมือนกับว่า มีผู้ใหญ่ทำให้เหมือนกับว่าเราได้ไม่เงียบแฟนๆได้เข้าไปติดตามทาง YouTube ช่อง ช่อฟ้าใบเตย ซึ่งตอนนี้ก็เหมือนกับดูแลเรื่องเพลงนี้ให้กับพี่จ่อยอยู่เพลงที่ออกไปเนี่ยเหมือนกับว่าตั้งใจหลักๆเลยคือว่าทุกคนจะได้ไม่ลืมพี่จ่อยแค่นั้นเองหมดสัญญาแล้วแล้วเงียบไปก็กลัวจะ กลัวจะจะเงียบไปแล้วก็กลัวจะโดนลืมด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเออทำเพลง วัดขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนได้เข้าไปฟังเหมือนกับว่าเราก็ได้เข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมเหมือนกับว่าทาง ผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าอะไรเขาก็ได้มอบเพลงวัดมาให้เหมือนกับว่าได้ร้องถวายวัดไป มันก็เหมือนกับว่าเราได้ได้ได้ทำตรงนี้ ได้ร้องเพลงให้กับวัดมันก็รู้สึกว่าเราก็อิ่มบุญด้วยเผื่ออาจจะไม่มีคนกระแสดีเออเกิดมันดังขึ้นมาอย่างเงี้ยโดยที่ไม่รู้ตัวอะไรเงี้ย <laughs> ความยากง่ายในการที่ร้องเพลงวัดกับเพลงปกติก็คือซิงเกิลทั่วไปเนี่ย
อืม
มันก็ความยากง่ายมันก็ก็ไม่ต่างกันนะเพียงแต่ว่าเพลงวัดอาจจะไม่มีจุดที่บางท่านอาจจะไม่ได้ฟังแนวนี้
อืม
บางท่านอาจจะชอบฟังแนวนี้ก็อาจจะแบบ อาจจะเออไม่น่าก็รอฟังแนวนี้ไป อีกท่านก็ฟังเฮ้ยแนวนี้ก็ดีเนาะรู้สึกว่าศรัทธาอะไรก็ก็ฟังแนวนี้
พี่ยังอีกหลายวัดไหมที่ต่อคิวอยู่
<laughs> ก็เรื่องของเพลงวัดก็มีมีเยอะนะครับผม
จริงไหมที่ผู้ใหญ่จะให้เพลงให้พี่จ่อยร้องเพลงเกี่ยวกับวัดห้าสิบเพลง
มีข่าวแว่วๆนะ <laughs> พี่จ่อย
งานเข้า
พี่จ่อยก็ยังไม่ไม่ไม่ค่อย ชัดเจนเท่าไหร่แต่ก็มีมีพูดคล้ายๆมาเป็นติดตลกหรือเปล่า
ครับ ท่านว่าไง
เออต้องร้องไปให้ถึงห้าสิบวัด ตอนนี้ได้ ก็เหมือนห้าสิบเพลงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะตอนนี้ได้สามเพลงแล้วแต่จริงๆแล้วห้าสิบเพลง
เออพันละเพลง
เราก็ไม่รู้ว่ามันจะจริงไม่จริงนะอาจจะเป็นมุกตลกหรือเปล่า
อืม
เดี๋ยวว่าจ่อยต้องร้องเพลงวัดอะไรเงี้ยอาจจะเป็นไปได้
ตอนนี้กี่เพลงแล้วพี่จ่อย
ตอนนี้สามเพลงครับ
เหลืออีกสี่สิบเจ็ดเพลง
แต่ถ้าติดติดต่อมาจริงๆร้องไหม
อ่า
เอาครับ <laughs> ได้อยู่ครับได้อยู่
จะกี่เพลงก็ยินดีผู้ใหญ่ใจดีคนไหนอยากติดต่อหนุ่มคนนี้ไปร้องเพลงถวายเสียงแล้วก็ติดต่อไปได้เลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย